สุรชัยบอกว่าหัวใจกอดกอดหัวใจบวกบวกคุณสุรชัยบอกว่าเอาไก่ไปสามตัวคุณสุรชัยบอกว่า YouTube YouTube คุณสุรชัยบอกว่าน้องมะปรางอยู่ออสเตรียอยู่ออสเตรียค่ะ น้องแบงค์น้องแบงค์สุดที่รักของพี่น้องแบงค์บอกว่า กุญแจไม่เอาขอหัวใจพี่ตุ๊กได้เปล่าครับ love ยี่สิบเก้าน้องแบงค์สวัสดีพี่ตุ๊กนะครับหัวใจกอดกอดขอบคุณมากๆค่ะน้องแบงค์ที่ไม่ลืมพี่ตุ๊กขอบคุณมากๆนะคะ คุณสุรชัยหัวใจกอดกอดนะคะคุณสุรชัยเอ่อบอกว่าสู้ๆคุณประสงค์บอกว่าหัวใจกอดกอดน้องแบงค์บอกว่าพี่สุรชัยน้องแบงค์สวัสดีนะครับ คุณสุรชัยสวัสดีน้องแบงค์นะครับ เออ อ่ะ โอเค เออ คุณประสงค์บอกว่าด้วยความรัก ความเคารพนะครับเอ้ยน่ารักมากน่ารักมากขอบคุณนะคะคุณประสงค์อืมน้องแบงค์บอกว่าพี่ประสงค์น้องแบงค์อ่ะสวัสดีนะครับน้องแบงค์สุดหล่อของพี่ตุ๊กนะครับ เอ่อคุณประสงค์บอกว่าสวัสดีครับน้องแบงค์ด้วยความยินดีครับอย่างยิ่งครับหัวใจสีชมพูหัวใจสีม่วงแล้วก็สู้ๆนะคะอืม นะคะนี่เห็นลูกเห็นลูกแอปเปิลของตุ๊กไหมอ่ะ มันมันใหญ่มากมันใหญ่ ใหญ่มากใหญ่มาก โอเค อ่ะก็เก็บได้เต็มถังแล้วนะคะ เห็นไหมโอเค <laughs> โอเคถ่ายมากไม่ได้เดี๋ยวแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะไม่อยากทำงานแล้วเดี๋ยวเขาจะบอกอุ้ยทำไมทำไมทำไมไม่ถ่ายทำไมไม่ถ่ายตลอดล่ะถ้าถ่ายตลอดนะฉันก็จะทำงานให้เธอตลอดอะไรแบบเนี้ยแล้วฉันก็จะทานข้าวกับเธอด้วยอะไรแบบเนี้ยแต่แต่ตุ๊กก็บอกเออเดี๋ยวเดี๋ยวทำกับข้าวเออทำกับข้าวให้ทานด้วยอืม ต้องมันต้องรู้จักเออ รู้จักประนีประนอมเนาะรู้จักรู้เออเอาใจเขามาใส่ใจเราเนาะ ช่วยช่วยกันนะคะ ต้องต้องช่วยช่วยกันถ้าเราถ้าเรา อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้จะหิวน้ำค่ะหิวน้ำ โอเค เดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วนะคะ ขอโทษ นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้นมันเรื่องของฉันมันก็ไม่ใช่เรื่องของใคร เอ่อเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับยินดีที่ได้รู้จักน้องแบงค์บอกว่าพี่ตุ๊กเอ่อไม่รักน้องแบงค์เลยลืมอะไรหรือเปล่าครับพี่ตุ๊กไม่ลืม น้องแบงค์สุดที่รักสุดที่ love ของพี่ พี่ตุ๊กรักน้องแบงค์นะคะ น้องแบงค์โตเร็วๆนะ เดี๋ยวพี่ตุ๊กจะได้ไปขอ ถ้ายังไม่โตอ่ะพี่ตุ๊กก็ไปขอไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ต้องให้โตก่อน ถ้าไม่โตอ่ะ จะไปจะไปทำอะไรอ่ะ ทำอะไรเดี๋ยวตำรวจจับนะเนี่ย คุณสุรชัยบอกว่าครับผมคุณประสงค์ขอบคุณมากครับ อ่า โอเคค่ะ ขอโทษนะ เคี้ยวก่อน ขอบคุณสามล้านดวงตานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจกันเอ่อให้กันและกันนะคะ แล้วเดี๋ยวตุ๊กจะทำเอ่อวันนี้นะคะ จะเอ่อทำไวน์แล้วก็จะไปเก็บองุ่น เพื่อมาทำคลิปนะคะ ก็จะทำคลิปให้เพื่อนๆดูว่าวิถีชีวิตที่โปรตุเกสเป็นยังไงนะคะ ต่างคนต่างมีชีวิต ต่างคนต่างมีวิถีชีวิต เอ่อที่เมืองไทยก็ทำนาทำสวนนะคะทำนาทำสวนทำไร่ ที่นี่ก็ทำนาทำสวนทำไร่นะคะ แล้วก็เอ่อผลิตไวน์นะคะ ผลิตไวน์ผลิตเอ่อ น้ำมันมะกอกผลิตอะไรทุกอย่างเลยค่ะทำเองหมดทุกอย่างนะคะ แต่ต้องแต่ต้องจ้างเขาหน่อยค่ะ ต้องจ้างคนหน่อยเนาะเพราะว่ามันทำทำเองไม่ได้ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกๆคนที่มาให้กำลังใจตุ๊กนะคะ ขอบคุณนะคะ ลงไลน์แล้วนะคะ อาบน้ำก่อนบ๊ายบายอ๋ออาบน้ำด้วยเหรอ คุณสุรชัยอาบน้ำด้วยเหรอเนี่ย น้องแบงค์บอกว่า น้ำครับพี่ตุ๊ก เดี๋ยวติดคอ น้องแบงค์เป็นห่วง ก็นั่นไงก็พี่ตุ๊กหิวน้ำไงถึงได้กินแอปเปิลน่ะ เห็นไหมปลูกเองกินเองค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะขอบ